สนับสนุนโดย ชาบูตง โดยสุดยอดเชฟราเมนทีวีแชมเปี้ยน
ก็เวลาเดินออกไปไหน หรือไปมหาลัยเดี๋ยวนี้เพื่อนๆไม่เรียกกูดดี้นะคะ เรียกชูมานี่ชูไปกินข้าวไหมชูทำอะไรอ่ะ <laughs> ก็คือเปลี่ยนชื่อเป็นชูไปแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนน้องๆคนที่รู้จักหรือว่าแฟนคลับอะไรที่เดินผ่านไปออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะ พี่กูดดี้ชูใช่ไหมคะอะไรอย่างงี้มีฉายาส่งท้ายมานะคะขอบใจค่ะ
งานล่าสุดที่ไปมาแบบคนไปกรีดเยอะเลยเนี่ย
แฟนคลับ
ประมาณเท่าไหร่แล้วแฟนคลับหนู
ค่ะ ก็ ตอนนี้ก็น่าจะเยอะอยู่อะค่ะ คือมีคนมารู้จักมาก
อืม
แล้วก็เวลาไปมหาลัยหรือออกไปข้างนอกก็เรียกกูดดี้ชูแล้วตอนนี้ <laughs> ใช่มีนามสกุลแล้วค่ะ
อะไร คิดว่า เขามาชอบเราเพราะอะไร
ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าเพราะการโปรโมทนะคะออกไป
อืม
ที่ทำ VTR ไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็บอกเนี่ยพี่กู๊ดเนี่ยดูช่องยาเห็นพี่กู๊ดทั้งวันเลย เห็นพี่กู๊ดทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มีทุกคนอ่ะขวัญชูแพรชูกู๊ดดี้ชูค่ะเรียกกันแบบนี้ไปเลย
อะไร มันก็เริ่มมี กันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะมีบ้างก็แบบ แล้วก็มีตั้งแฟนเพจของแต่ละคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีรวมก็มี
เขามีแย่งแฟนคลับกันไหมอ่ะมีแบบ
ทั้งของ Vamp ของชู
แยกกันเหรอ
ว่า <laughs> มีแบบว่า <laughs> ชอบฉันอยู่แล้วไปชอบคนอื่นอะไรเงี้ยเขามีกันบ้างไหม
ไม่ค่อยมีนะ
ไม่ค่อยมีอ่ะ
ไม่ค่อยมีเนาะส่วนใหญ่จะแบบว่าเป็น
ไม่ค่อยมี
อืม
ค่ะ
แฟนคลับแบบว่าชอบคนนี้ด้วยแล้วชอบทั้งวงด้วยอะไรอย่างเงี้
ใช่
อ๋อ
ยค่ะ
ค่ะไม่มีแย่ง
เออเก๋ๆนะอ๋อ
อาจจะแย่งขนมจากแฟนคลับบ้าง
อะไร
เราขอกินหน่อยปุ๊บเลย
<laughs>
<laughs> มันก็ต้องรู้สึกดีใจนะคะ ที่เขาแบบติดตามผลงานเรา แล้วก็เพื่อนๆก็สนับสนุนเราดีค่ะ ใช่
ร้องเบามากเบาแบบ
อืม
เบามาก มากๆเลยค่ะ
นั่นแหละ
ชัดเจนแต่ว่า
แต่ว่า
พอร้องถ้าเกิดว่าไม่นับว่าเบาอะค่ะก็
อืม อืม
เสียงร้องอะไรคือน่ารัก
อืมเสียงเข้ากับหน้าเข้ากับเพลง
เข้าค่ะ
อืม คือจริงๆแล้วเนี่ยตั้งเป้าไว้นะครับก็คือทำกลุ่มนี้นะครับน้องๆวงชูนะครับคือต้องเต้นไปด้วยและร้องไปด้วยจริงๆมันยากนะครับมันต้องใช้กำลังในการร้องค่อนข้างที่จะดีเสียงต้องนิ่งนะครับแล้วก็พอครูเจเริ่มมาใส่กูดดี้เพราะว่ากูดดี้เนี่ยร้องเพลงเร็ว ก็เห็นพัฒนาการของกูดดี้เนี่ยว่ากูดดี้เนี่ยสามารถที่จะร้องได้ นะครับแต่ว่า เพลงช้ายังเป็นห่วงอยู่ว่าจะเป็นยังไงนะครับเพลงเร็วครูเจไม่ค่อยห่วงกูดดี้เท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยมันจะต้องแบบ มากมากกว่านี้ก็คือฝึกก็ต้องหนักมากกว่านี้เพราะว่าอันนี้มันคือเพิ่งเรียนมา
ค่ะ
ได้ประมาณแค่ช่วงเดียวเองแล้วทีเนี้ยแต่ว่าเราก็เริ่มพัฒนาขึ้นแต่ทีเนี้ยถ้าเอาไปใช้ในงานจริงเนี่ยครูเจไม่แน่ใจว่าอีกเดือนหนึ่งจะทันหรือเปล่า
ทันค่ะกู๊ดมั่นใจว่าทันเพราะว่าทุกคนก็ตั้งใจเต็มที่ค่ะ แล้วก็ทุกคนมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆ กู๊ดมั่นใจค่ะว่าจะต้องทำได้ออกมาดีค่ะ
พัฒนาไหมก็โอเคดีขึ้นตอนนี้เสียงเริ่มชัดขึ้นส่วน สำเนียงในการร้องหรือว่าเนื้อเสียงอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็น่ารักอยู่แล้วค่ะ
รู้สึกว่าคุณครูเขาก็คอมเมนต์แบบตัวต่อตัวนะคุณครูก็ยังบอกเหมือนเดิมเลย <laughs> บอกว่ากูยังแบบ เพิ่มพลังได้มากกว่านี้ค่ะยังแบบ ขาดเรื่องความดังเนี่ยแหละ
อันนี้ก็คือไอ้ที่เราพัฒนาขึ้นแล้วเนี่ยอยากให้มันแบบมากกว่านี้อีก
อืมค่ะ
ใช่เพราะว่ามันแบบนิดนึง
อยากให้เป็นวงที่แบบ
อืม
ที่คนดูแล้วรู้สึกว่าแบบ
ออกไปแล้วคือเพราะว่าสุดท้ายถ้าเก่งอ่ะมันจะอยู่ได้คือสุดท้ายคนเก่งเท่านั้นนะที่จะรอดเพราะว่าทางค่ายก็ได้ support เพลงที่ดีการโปรโมทที่ดีแล้วแต่สุดท้ายตัวศิลปินมันต้องเก่ง
ค่ะ
เออมันก็จะรอด
ใช่
อืม
แล้วก็เหมือน คืออย่างเนี้ยเราเป็นค่ายใหม่ด้วยใช่ไหมแล้วก็
อืม
ซิงเกิลแรกซึ่งแบบคนดูเขาก็คาดหวังคือต่างกับวงอื่นนะที่แบบอย่างของเราอะคนเขารอ
อืม ใช่ ใช่ อืม
ว่าแบบเพลงของชูจะเป็นยังไงเพลงของ Vamp จะเป็นยังไงอย่างเงี้ยแต่ว่าคือ
อืม
มันไม่เหมือนกับบางศิลปินโผล่ปึ้งมาเลยแล้วก็ชอบก็ชอบไม่ชอบก็
ค่ะ
อืม
ผ่านไปแต่อันเนี้ยคือถ้าเราทำออกมาแล้วถ้าเราทำให้เขาผิดหวังอะ
อืม
เนาะมันก็ไม่ดีแล้วก็ อย่างทีมที่ทำเพลงอย่างเงี้ยก็ซีเรียสนะคะ
อืม
ก็คือก็กลัวเหมือนกันว่าแฟนคลับจะแบบคาดหวังไว้แบบจะตรงกับที่แฟนคลับอยากฟังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เต็มที่เลย
อืม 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 ก็มีอะไรจะฝากบอกเพื่อนๆไหมเพื่อนในวง
อืม
ว่าแบบ
อืมก็ ถ้าฝากก็ขอให้แบบว่าอยู่สู้ด้วยกัน
อืม อยู่สู้ด้วยกัน
ซ้อม
อืม
อดทนกันนะ
อืมอืม
ค่ะก็ ช่วยให้กำลังใจเยอะๆใครมีปัญหาอะไรก็มาคุยกันได้ในกลุ่มแล้วก็มีในไลน์ในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เพื่อนบอกว่ากูดดี้ไม่ค่อยตอบไลน์
ค่ะหรือปรึก
เออ
หนูเหรอ
เออ
ไม่ค่อยตอบไลน์อะไร
เพื่อนบอก
WhatsApp อะนะ
อะไรสักอย่างกรุ๊ปเนี่ย
เออในกลุ่มเนี่ยในกลุ่ม
WhatsApp มันอยู่ใน iPad ไง
อ๋อ
<laughs> ไม่ได้พกก็เลยแบบเอา
อ๋อ อ๋อ
มีต้อง
เย็นกลับ
อ๋อ
เคลียร์ต้อง
บ้าน
โอเค
เคลียร์
เลยแบบอะไรอย่างงี้ก็ต้องเป็นกลุ่มไลน์แต่ไม่มีกลุ่มไลน์ค่ะ
อืม อืม
อ้าว
ใช่
โอเคโอเค
นะเออโอเคเพื่อนจะได้รู้ไงอันนี้
ได้หนูจะย้ายมันมา
อ๋อ
เออตรงมือถือแล้วกันค่ะ โอเค
ก็คุณเจก็จะฝากแค่เรื่องซ้อมเพิ่มขึ้นมากแค่นั้นเองให้แบบซ้อมหนักๆนะ
ได้ค่ะได้
นะแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
อืม ใช่
ค่ะ
นี่อยากให้แบบตั้งแต่การพูดเลยอะลองฝึกพูดให้มันชัดแล้วก็อาจจะกระชับขึ้น
อืม อืม
ตั้งแต่พูดเลยนะ
ค่ะ
คือที่หนูพูดอย่างเงี้ยมันก็น่ารักแต่ว่าเหมือนกับว่าลองฝึกด้วยเป็นทางหนึ่งที่จะฝึกเวลาไปร้องเพลงจะได้แบบชิน
อืม อืม อืม
ค่ะ
อืม
อืม
กูดดี้มี พัฒนาการที่ดีนะครับแต่มันยังรู้สึกว่ามันยังช้าไปนิดนึงนะครับอยากให้กูดดี้เพิ่มพัฒนาการครูเจอยากเห็นกูดดี้ร้องเพราะกว่านี้อีกนิดนึงนะครับสำหรับเพลงเร็วเนี่ยกูดดี้ร้องได้ดีแล้วนะครับร้องได้ค่อนข้าง หายห่วงครับครูเจมั่นใจว่าถ้าร้องเพลงเร็วแล้วเต้นไปด้วยเนี่ยกูดี้จะไม่ทำให้ครูเจขายหน้าแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นต้องเป็นเพลงช้าที่ซึ้งๆเนี่ยครูเจยังไม่มั่นใจนะครับแล้วก็สิ่งที่ครูเจอยากเห็นกูดี้อีกนิดนึงก็คือว่าครูเจอยากเห็นการจอยกันการสามัคคีกันในกลุ่มครับอยากให้กูดี้เนี่ยชวนเพื่อนๆซ้อมกันมากๆนะครับเพราะว่าเรามีเวลาน้อยถ้าเราได้ซ้อมกันเยอะๆนะครับกูดี้ก็จะเก่งขึ้นนะครับแล้วก็ในวงภาพรวมก็จะเก่งขึ้นเพราะว่าเวลาดูเนี่ยเราดูเป็นภาพรวมนะครับเราไม่ได้ดูทีละคนนะครับ
ขอให้คุณครูนะคะ ทั้งสองคนอดทนกับพวกเรานะคะ วงชู แล้วก็ พวกเรานะคะก็จะ ทำตามที่คุณครูบอกคือ ช่วยกันซ้อมให้มากๆ ทั้งซ้อมร้องซ้อมเต้นนะคะ เพื่อผลงานที่ดีของพวกเราค่ะ แล้วก็ ไม่อยากให้คุณครูแบบเหนื่อยใจกับพวกเรานะคะ ยังไงเพราะพวกเราก็อยากทำให้มันออกมาดีค่ะ ใช่คุณครูจะได้ภูมิใจ
สนับสนุนโดย ชาบูตง โดยสุดยอดเชฟราเมนทีวีแชมเปี้ยน
คนอีก 6 คนในวงเราเนี่ยเขาผ่านเวทีต่างๆมาแล้ว แต่เรายังไม่ได้ผ่านตรงนั้นมาในเวทีประกวดนักร้องอะไรเงี้ย
รู้ว่าแพนอาจจะซ้อมบ้างอยู่แล้ว แต่สำคัญที่สุดตอนนี้คือที่คิดมาตลอดเลยว่า ซ้อมแบบไหน
แค่คนรักที่หล่นหาย แค่ความรักหนึ่งผ่านไป เหมือนต้องเข้าแข่งถึงทุกครั้งสู้จนหมดแรงยังไงคง
ครูสอนวินนี่คุยด้วยบ้าง รู้เลยว่าวินนี่เป็นคนยังไง แบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะวินนี่จะได้ค่ะ <laughs> ค่ะ
ได้ค่ะ
วินนี่เดี๋ยวอย่านี่นะได้ค่ะ <laughs> วินนี่ได้ค่ะ <laughs> ก็ดีใจนะครับที่ได้มาสอนน้องวินนี่นะครับแล้วก็เป็นเด็กที่มีความตั้งใจมากคนหนึ่งนะครับตั้งใจที่สุดเลยก็อยากจะให้น้องเนี่ยลดความตั้งใจลงมานิดนึงนะครับหรือไม่ก็ถ้าตั้งใจจริงๆนะตั้งใจปรับเรื่อง acting ให้ครูเจดีกว่า